สวัสดีเพื่อนๆชาวบลีชเทพมรณะกันทุกคนครับก็จะกลับมาต่อกันด้วยการสปอยบลีชภาคสงครามเลือดพันปีครับวันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สิบแปดกันครับหากพร้อมแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับใน อี พี ที่สิบเจ็ดนั้นก็จบลงครับเมื่อโคมามุระซาจินนั้นก็ได้เอาชนะควินซี่แบมเบต้าลงได้ครับด้วยวิชาลับของตระกูลก็คือวิชาแปลงร่างเป็นมนุษย์ครับ และหมดพลังไปครับจบสิ้นบทบาทในฐานะยมทูตกลับสู่ร่างกายของมนุษย์หมาป่าไปตลอดกาลครับและการกลับมาสู่โตโตตี้ของเรนจิกับลูเกียครับหลังจากที่ได้รับการฝึกฝนตนที่วังราชันวิญญาณ วันนี้นะครับก็จะเปิดจากมาอยู่ที่หน่วยที่หนึ่งกันครับเกียวราคุนั้นยังคงประจันหน้าอยู่กับอัสวานอัสวานนั้นได้พูดขึ้นว่าสภาวะของสงครามในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเริ่มสูสีแล้วเมื่อยมทูตนั้นได้รับบังไคกลับคืนมา เกียวราคุก็บอกว่าก็พอมองออกคล้ายๆกันนั่นแหละ และวัดวานก็พูดต่อว่าเหตุผลที่ข้ามาที่นี่ก็ประมาณนั้นแหละการต่อสู้นี้อาจจะสูสีแต่หากว่าอัตวานนั้นสามารถจัดการกับเกียวราคุได้ก่อนตาจ้างนั้นก็จะเอียงมาทางฝั่งของควินซี่อัตวานนั้นจึงได้เปิดจากเข้าโจมตีแต่แน่นอนครับว่าม่านพลังของนานาโอะนั้นยังคงสามารถป้องกันควินซี่ได้ แต่อย่างที่ทราบนะครับว่าควินซี่นั้นสามารถดูดซับอนุวิญญาณโดยรอบนั้นมาเป็นพลังในตัวเองได้ทำให้ม่านพลังของนานาโอะนั้นได้สูญเสียกำลังไปและก็ถูกทำลายได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับแต่แน่นอนครับว่านานาโอะนั้นยังคงสร้างมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้นะครับเป็นรูปแบบหกเหลี่ยมที่ซ้อนต่อกันก็มีความแข็งแกร่งนะและดูเหมือนว่าจะเป็นการถ่วงเวลาอัสวันได้เท่านั้นเพราะว่าแรงดันวิญญาณของเธอนั้นก็ดูอ่อนลงเป็นอย่างมากกว่าครั้งแรกแล้วนั่นเองนะครับ มันคงเป็นกับดักอัสวานนั้นได้พูดขึ้นงั้นคงต้องรีบจบแล้วล่ะพออัสวานนั้นได้ชักดาบออกมาเพื่อที่จะได้เข้าต่อสู้ยูบัตนั้นดันได้เรียกตัวอัสวานนั้นกลับด่วน อัสวานนั้นจึงได้หันหลังกลับในทันทีอ้าวจะไปแล้วเหรอเกียวราคุนั้นได้ถามขึ้น จะมาอีกเมื่อไหร่ล่ะก็เมื่อมีคำสั่ง งานครั้งหน้าข้าจะจัดเตรียมน้ำชาเอาไว้ต้อนรับละกันการต่อสู้ของระดับบอสนั้นก็ได้แยกทางไปนะครับระหว่างเกียวราคุกับอัสวานคู่นี้ก็ดูสูสีอยู่นะครับเสียดายที่ว่าไม่ได้ต่อสู้กันนะครับแบบจริงจังมากนัก ทางฝั่งของอัสวานครับที่ได้ถูกเรียกตัวกลับมานั้นก็เพื่อที่จะตัดสินโทษของจางดูกับบีจินายครับที่ได้พ่ายแพ้กลับมาจางดูนั้นก็ได้พ่ายแพ้ต่อโตชิโร่ส่วนบีจินายนั้นก็ได้พ่ายแพ้ต่อซุยฟงครับทั้งสองคนนี้ยังคงมีชีวิตอยู่ครับพวกเขานั้นได้ขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะแก้ตัวพร้อมกับบอกว่าให้เวลาพวกเขาอีกนิดเดียวโวตแซนดิสของพวกเขานั้นก็จะกลับมาพร้อมใช้งานได้ ส่วนหนึ่งครับที่พวกเขานั้นดูเหมือนว่าจะแพ้อย่างง่ายดายไปหน่อยก็เพราะว่าพวกเขานั้นมีบังไคของยมทูตครับที่ช่วงชิงมาทำให้ไม่สามารถที่จะเปิดใช้งานพลังของวอร์แตนดิสได้ซึ่งก็ดูแพ้ง่ายๆนั่นเองครับการตัดสินนั้นได้เริ่มต้นขึ้นด้วยตาชั่งแห่งโชคชะตาของอัสวาน มันคือพลังของบีครับ The Balance ความสมดุลอัสวานนั้นได้วางดาบลงบนบ่าของชางดู หากสมดุลของตาชั่งนั้นเอียงดาบก็จะตัดสินโทษโดยสังหารชีวิตของเขาแต่จางดูนั้นคือ The Iron กายเหล็กความสามารถของร่างกายของเขานั้นสามารถเปลี่ยนเป็นเหล็กได้ทั้งตัว พร้อมพูดท้าทายอัสวานหากตัดข้าได้ก็เชิญข้าไม่ยอมถูกฆ่าหรอกหากไม่ใช่ด้วยมือของฝ่าบาทแต่ทว่าตาชั่งของจางดูนั้นดูเหมือนจะเอียงสมดุลหรือความตายนั้นได้เกิดขึ้นดาบของอัสวานนั้นได้ผ่าร่างของจางดูที่เป็นกายเหล็กนั้นขาดไปสองซีกในที่สุดครับกายเหล็กนั้นก็ไม่อาจที่จะรอดได้ รวมถึงบิจินายนั้นก็น่าจะถูกจัดการเรียบร้อยไปด้วยนั่นเองนะครับ มาทางฝั่งของอิกาคุกับยูมิชิกะกันบ้างครับและก็ดูเหมือนว่าจะมีอิทกิครับที่บังเอิญนั้นเดินหลงทางมาเจอกันครับเพราะว่าสถานที่นั้นได้เปลี่ยนไป และพอที่จะรู้บ้างแล้วนะครับว่าเงานั้นคือสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ของฟินซี่และพวกเขานั้นก็ได้แอบแอบอยู่เหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นกำลังจะงานเข้าครับตเติ้ลลิเตอร์มาร์คูลินนั้นได้กระโดดเข้ามาโจมตีพวกเขา บทบาทในตอนนี้ครับก็ไม่ได้เห็นการต่อสู้ทั้งหมดนะครับตัดมาอีกทีครับอิกาคุกับยูมิชิกะนั้นก็ได้โดนกระทืบนะครับจนบาดเจ็บอย่างสาหัสและก็ ไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้แล้วนั่นเองครับ เหลือเพียงแต่คาเซชินิของอิทกิครับที่ได้ฟาดฟันออกมาแต่ดูเหมือนว่ามาร์คูลินนั้นจะจับเอาไว้ได้ และก็ลากอิทกินั้นมาอัดกระแทกด้วยต้นแขนของเขา ขณะที่มาร์คูลินนั้นกำลังจะกระทืบไปยังตัวของอิทกิเกนเซก็ได้ก้าวเท้าเข้ามาขวางเอาไว้เกิดเป็นภาพในตำนานของการปะทะกันของฮาคิราชันที่แข็งแกร่ง เกนเซนั้นได้พูดขึ้นว่ามาแพ้แบบนี้ทั้งที่ได้ฝึกมาแต่ไม่ได้เอาอะไรมาใช้เลยเป็นรองหัวหน้าที่น่าเวทนาจริงๆไม่อยากจะพูดเลยนะว่าใครนั้นจะเวทนากว่ากัน นี่เจ้าเป็นเพื่อนของมันเดอมัตคุลินนั้นได้พูดขึ้นก็คือหัวหน้าหน่วยของเขามุคุรุมะเกนเซหัวหน้าหน่วยที่เก้า หัวหน้าหน่วยงั้นหรือยอดเลยมัตคุลินนั้นได้พูดขึ้น อย่ามาเกะกะข้าก็จะไปสำรวจสิ่งที่ตกลงมาหน่อยนั่นก็คือเรนจิกับลูเกียครับที่ตอนนี้นั้นได้ลงมาถึงพื้นของโซนทตี้แล้วณที่เดียวกันนี้ยังมีหัวหน้าหน่วยอีกคนครับก็คือหัวหน้าหน่วยที่สามโตโอริบาจิโรจูโร่หรือว่าโรสครับที่ได้ก้าวเข้ามานะครับแบบ tag team กัน เกนเซนั้นก็ตามสไตล์ครับไม่ต้องพูดมากหากเจ้าไม่อยากที่จะเสียเวลาในการต่อสู้เดี๋ยวข้าก็จะจัดให้บังไคเทเคนทาจิกเซ วายุตัดปัตภีนั้นได้เปิดใช้งานแล้วมาร์คุลินเมื่อเห็นอย่างนั้นครับก็จะให้ทำยังไงได้ก็มาดีครับ ข้าจะจัดการเจ้าในสิบห้าวินาทีและก็กระโดดถีบนะครับไปด้วยฝ่าเท้าทั้งสองข้าง โดยที่เกนเซนั้นก็ยังสามารถใช้หมัดวายุของเขานะครับต้านทานพลังของการโจมตีนั้นเอาไว้ได้ นี่น่ะเหรอคนที่ซูเฮนั้นได้พ่ายแพ้หอดหัดจริงๆหมัดวายุตัดปัตภีได้ต่อยไปที่ท้องของมาร์คุลินไปเต็มๆหากพูดว่ามันรุนแรงหรือเปล่านั้นพื้นที่โดยรอบก็เกิดการระเบิดนะครับและก็กระจุยไปเลยนั่นเองนะครับมาร์คูลินนั้นก็จุกอยู่นะแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้สาหัสมากแต่ก็เข่าทรุดอยู่นั่นแหละ เคนเซนั้นได้กระชากคอของมาร์คูลินขึ้นมาแล้วพูดว่า ทาจิกเสะนั้นคือดาบฟันวิญญาณที่สามารถทำให้มันระเบิดกับสิ่งที่มันตัดออกไปได้ หรือหมัดที่ต่อยออกไปนั้นก็จะระเบิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุดหากว่าการต่อยนั้นครับต่อยไปโดนที่ตัวของคู่ต่อสู้ ตอนนี้นะครับสนับมีดของเกนเซนั้นก็ได้เปลี่ยนไปเป็นสนับมือแล้วนั่นเองครับในตอนนี้ เกนเซนั้นได้ต่อยมาร์คุลินนะครับด้วยหมัดวายุตัดปัตภีไปอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้ครับมันรุนแรงกว่าเดิมครับทำให้มาร์คุลินนั้นกระเด็นออกไปไกลและก็นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น เจ้าเจมส์ลูกสมุนของมาร์คุลินนั้นเสียใจมากที่มาร์คุลิน master ของเขานั้นได้พ่ายแพ้แล้ว เจ้าเจมส์นั้นนะครับคือสมุนของพวกควินซี่ที่ดูน่าสงสารนะครับเป็นเด็กน้อยที่ดูว่าจะไม่มีพิษมีภัยอะไรมากมายนักแต่ทันใดนั้นอิทกิก็ได้ตะโกนขึ้นหัวหน้าจัดการเจ้าตัวเล็กก่อนแต่ไม่ทันครับ ลุกขึ้นเถอะซุปเปอร์สตาร์มาร์คูลินนั้นได้ฟื้นสภาพขึ้นมาในทันทีและก็โจมตีเกนเซกับโรสที่อยู่ใกล้ๆกันนั้นกระเด็นออกไปสุดสายตาอักษร เอส ของมาร์คูลินนั้นคือ The Superstar คือดวงดาราที่เจิดจรัสภายใต้เสียงเชียร์หรือว่าเสียงโห่ร้องของท่านผู้ชมนั่นเองนะครับพลังของเขานั้นจึงเพิ่มขึ้นครับด้วยเสียงเชียร์นะครับหรือเสียงโห่ร้องนั่นเอง มาร์คูลินนั้นจึงสามารถฟื้นพลังได้เสมอครับเมื่อมีเสียงเชียร์อยู่เกนเซนั้นได้กระโดดเข้ามาเพื่อที่จะได้ต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่งแต่ดูเหมือนว่า Star Eagle Kick กระบวนท่าในการโจมตีโดยการแทงเข่าของมาร์คูลินนั้นจะสวนไปเต็มๆนะครับตัวของเกนเซเลยตามด้วยกระบวนท่า Star Headbutt นะครับโดยการโขกหัวไปอีกทีหนึ่งบัดซบเอ๋ยเกนเซนั้นได้ห้างแขนขึ้นจะต่อยออกไปแต่แน่นอนครับว่ามาร์คูลินในตอนนี้ก็สามารถรับการโจมตีเอาไว้ได้เพราะว่าเจ้าเจมนั้นยังคงส่งเสียงเชียร์อยู่ตลอดเวลาครับ เกนเซนั้นจึงถูกอัดจนแขนหักและก็กระโดดถีบลงมาจมธรณีไปเลยนั่นเองครับก็บาดเจ็บอย่างสาหัสนะครับในตอนนี้ ในช่วงเวลาเดียวกันครับที่โรสนั้นได้ใช้ดาบในขั้นที่ไกลของเขาก็คือกินจาระเป็นโซ่ลวดสีทองนั้นในการจัดการกับเจ้าเจมไปได้แล้วครับ บังอาจทำร้ายแฟนคลับของข้ามาร์กุลินนั้นถึงกับโกรธมากหลังจากที่เจ้าเจมลูกน้องของเขานั้นได้ถูกฆ่าตายไป แกจะพูดอะไรก็เชิญ ไม่มีเจ้านี่แกก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มพลังได้ เกนเซนั้นได้สร้างช่องว่างนี้ให้กับข้าข้าคงไม่ให้มันสูญเสียเปล่าว่าทำไมนะครับเกนเซนั้นนะครับก็ถูกยำสเละเลยก็เพราะว่าเขานั้นเป็นตัวล่อนะครับเพื่อที่จะให้โรสนั้นได้จัดการกับเจ้าตัวเล็กก่อน พูดอะไรมากมายบังไค โรสนั้นได้บังไคออกมาในทันทีกินจาระบุโตตัน นักรบแห่งความตายกดลวดสีทองครับที่พันธนาการขึ้นเป็นคล้ายกับมัมมี่ที่มีหัวคล้ายกับกลีบกุหลาบแต่ไม่เหมือนหรอกครับมันน่าจะคล้ายกับกลีบกระเหมือบมากกว่า และเป็นการโจมตีด้วยกระบวนท่าเพชรดริฟพายุน้ำหมุนได้ก่อตัวขึ้นโดยเจ้าสัตว์ประหลาดกดลวดนั้นนะครับที่ได้สร้างมันขึ้นมากักขังนะครับมาร์คูลินเอาไว้ได้ มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยมันไม่น่าที่จะเป็นความจริงได้กระบวนท่าโพรมีเทียสกระบวนท่าที่สอง จากน้ำที่ล้อมรอบเขากลายเป็นเปลวเพลิงที่แผดเผามาร์คูลินไปซะงั้น มันเป็นการโจมตีแบบไหนกันมาร์คูลินนั้นถึงกับงงมากดาบฟันวิญญาณนั้นสามารถควบคุมสสารได้ก็เพียงแค่หนึ่งอย่าง เป็นไปไม่ได้ที่ดาบฟันวิญญาณหนึ่งเล่มนั้นจะสามารถควบคุมได้ทั้งน้ำทั้งไฟแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้มันคือภาพลวงตา หลังจากนั้นครับรถมันก็ดันจะบอกอีกครับว่าใจวิชาดาบของข้านั้นคือกล มันมีผลกับหัวใจของมนุษย์เสมอสิ่งที่ข้านั้นควบคุมก็คือดนตรีดนตรีที่ก้องอยู่ในหูของเจ้าคือภาพลวงตา แค่นี้หัวใจของเจ้าก็จะตกอยู่ในกำมือของข้าขณะที่ร่างกายของมัดกูลินนั้นกำลังถูกกักขังและก็แผดเผาอยู่กระบวนท่าสุดท้ายชีวิตของวีรบุรุษ ไฮเฮนเดนเลบันจะผิดจากการต่อสู้นี้ มัดกูลินนั้นก็ได้ใช้นิ้วของเขาในการแทงทะลุแก้วหูออกไป รถนั้นถึงกับเหวอแดกเลยนะครับก็นั้นหมดความสามารถในขั้นของบังไคในทันทีนะครับด้วยการทำลายแก้วหูนี้ก็นั้นได้หลุดพ้นจากบังไคของรถไปแล้วนั่นเองครับ ภาพลวงตาที่มีผลในชีวิตจริงนั้นได้จบลงในทันทีครับเมื่อหูของมาร์คูลินนั้นไม่สามารถที่จะสัมผัสได้ถึงเสียงดนตรีอีกแล้วพลังที่มีความสามารถในการควบคุมนะครับได้อย่างไร้จุดอ่อนโกงมากๆเลยนะครับแต่ดันบอกความสามารถไปซะทุกเรื่อง ลำแสงฮีโร่ของมาร์คูลินนั้นได้ถูกยิงออกมาและก็ทะลุอกของรถไปเต็มๆนะครับและก็พ่ายแพ้ไปในทันทีครับ บัดซบจริงๆขณะที่รถนั้นได้พูดขึ้นมาร์คูลินนั้นก็จะจัดการนะครับให้จบๆไปโดยการยิงลำแสงฮีโร่ออกมาอีกครั้งหนึ่งแต่ทว่าตอนนี้เรนจินั้นได้เข้ามาขวางเอาไว้พร้อมกับดาบตาบีมารุที่ตีขึ้นมาใหม่ เปิดตัวอย่างเท่เลยนะครับจะบอกให้และตอนนี้ครับ อี พี ที่สิบแปดก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องครับใน อี พี ที่สิบเก้านั้นเดนจิก็จะได้เข้าต่อสู้กับมาร์คูลินนะครับเรื่องราวตอนนั้นจะเป็นอย่างไรก็คงต้องรับชมตอนต่อไปครับ ทางฝั่งของหัวหน้าหน่วยสองคนครับก็คือโรสกับเกนเซนั้นก็ดูเหมือนว่าจะอ่อนแอนะครับหรือว่าแพ้ง่ายไปนั่นเองนะครับบทบาทของพวกเขานั้นก็ดูน่าสงสารจริงๆนะครับน่าจะได้เก่งกว่านี้นะครับหรือว่าจะได้เปิดหน้ากากของฮอลโลนะครับในการเข้าต่อสู้ด้วยก็น่าจะเก่งกว่านี้แหละครับ อย่าพลาดการติดตามรับชมนะครับโดยการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้และสามารถรับชมทุกตอนได้ที่เพลย์ลิสต์ด้านล่างครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็ลาครับขอบคุณครับ